มื้อนี้แลงนี่ก็มาตรวจเช็คสภาพรถก่อนสิเดินทางวันต่อไปเนาะ ซื้อน้ำมันขอกน้ำมันเครื่อง ซื้อกรองเครื่องมาวันต่อไปเนาะ เฮ็ดเองทำเองเปลี่ยนเองพี่น้อง บ่เกินความสามารถของอันเจ้าของดอก สะดอกว่าลางเทื่อก็ได้เนาะ <laughs> พร้อมด้วยกุญจอกกุญแจพี่น้องเนาะ แต่บล็อกกุญแจที่เอามาเนี่ยมันเป็นของโตโยต้า มันบ่แม่น ก็เลยใส่นี่แหละ คีมกุญแจนี่แหละ ดึงขันสำหรับแนวกรองเครื่องออก ออกยากยากพี่น้อง หมุนแล้วออกแล้วก็ โอ้ย ดำปีๆ พี่น้อง <laughs> น้ำมันเครื่องมันสมควรที่สิต้องเปลี่ยนต้องถ่ายแล้ววันต่อไปเนาะ เอา อันใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเด้อพี่น้องเนาะ ทำเองนี่ล่ะ อันใดเฮ็ดบ่ได้เฮาก็ไปซ่าง คือเว้าคือว่า เบิ่งแหน่ ถอดออกมาแล้วก็ดำปีๆ พี่น้องเนาะ ได้เวลาเปลี่ยนของใหม่เข้าวันต่อไปเนาะ เปลี่ยนแต่ละรอบนี่กะ เฮาก็ต้องซื้อกรองมานำวันต่อไปเนาะ ตรวจเช็คสภาพทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีครับ น้ำหมอกน้ำมันของหลอกของเหลวน้ำต่างๆ หม้อน้ำก็สำคัญ ช่วงล่างก็สำคัญพี่น้องเนาะ พวกเกี่ยวกับยงกับยาง นี่บล็อกตัวนี้ครับ ได้มาเนี่ยมันเป็นของโตโยต้า มันหมุนบ่ได้ ก็เลยใส่ตัวนี้ นี่ คีมนี่แหละ ส่วนสิเฮ็ดได้ ส่วนสิดึงออกได้พี่น้อง โอ้ย เมื่อยอยู่เด้ ปวดข้องปวดแขน ปวดข้อกระพองนั่น ว่าต่อไป จวดจาด ว่าต่อไป <laughs> เอาเฮ็ดไปสละพี่น้องเนาะ ค่อยบายค่อยคำเรียนรู้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็เป็นเองพี่น้องเนาะ อันใดเฮาบ่ได้พึ่งซ่าง หรือว่าบ่ต้องเสียเงินเพิ่ม เฮาก็เฮ็ดเองพี่น้องเนาะ ตรวจเช็คสภาพนี่ก็เรียบร้อยแล้ว วันต่อไปเนาะ ใส่น้ำหมอกน้ำมันเข้าไป กะเกณฑ์เอาพี่น้องเนาะ มันก็สิมีขีดบอกอยู่ สองขีด อย่าเลยสองขีดที่สองไปวันต่อไปเนาะ ใส่ไปหลายแล่นไปแล่นมา มันก็สิอืดรถก็เลยนี่ ได้ที่แล้ววันต่อไปเนาะ ตรวจเช็คทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อย พร้อมด้วยนี่พัดลมก็เพิ่งเปลี่ยนมาพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันบ่ค่อยหมุน พัดลมห้องเครื่องวันต่อไป อันนี้ก็สำคัญคือกัน มันมีสองตัว อันหนึ่งพัดลมแอร์วันต่อไปเนาะ เช็คไปเช็คมาก็เบิ่งหม้อน้ำพี่น้อง หลังจากมื้อนั้นละเปลี่ยนพัดลมมาแล้ว สงสัยน้ำในห้องเครื่องมันบ่เพียงพอพี่น้อง มันดูดน้ำจากหม้อพักไปเบิดเลยทีเดียวเนาะ ก็ต้องเตรียม ก็ต้องหามาเพิ่มเติม เพราะว่าสิเดินทางมื้ออื่นแล้ววันต่อไป ตรวจพี่น้องเนาะ บรรยากาศค่ำๆ สลัวๆ พี่น้องเนาะ งุ่มมืดงุ่มซ่าวสละ ยุงก็แฮงหลาย เฮ้ย กัดหน้ากัดหลังยุงก็เลยว่าต่อไปเนาะ สงสัยสิงวดนี่บ่ 7969 นี่แหละเนาะ